กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมนายธนพล ดอนชวนชม รองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการ ขอรายงานผลการพัฒนาสถานศึกษาตามแผนพัฒนาสถานศึกษาโรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม ด้วยรูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษดังต่อไปนี้ ผลการพัฒนาสถานศึกษาโรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมด้วยรูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model ภายใต้การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาด้วยการขับเคลื่อนตามกรอบการดำเนินงาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ของโรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม ซึ่งเป็นนวัตกรรมรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่นำมาใช้ในการแก้ไขการบริหารจัดการ และการพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพดังนี้ 1. โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model ในการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษา 2. โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model สำหรับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีศักยภาพและคุณภาพ มีสมรรถนะตามหลักสูตรและคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 สอดคล้องกับมาตรฐานคุณภาพของการศึกษาของสถานศึกษาและบริบทของท้องถิ่น 3. โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมใช้รูปแบบบริหารสถานศึกษา SPK Model พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะความรู้ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 4. โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมใช้รูปแบบการบริหาร สถานศึกษา SPK Model ส่งเสริมผู้เรียนดำรงชีวิตด้วยหลักคุณธรรม จริยธรรม ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม 5. โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model พัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเป็นมืออาชีพทางการศึกษาก้าวทันโลกในศตวรรษที่ 21 6. โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมใช้รูปแบบบริหารสถานศึกษา SPK Model พัฒนาสถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษาปลอดภัย รักสิ่งแวดล้อม มีแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม จากการนำรูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการ และการพัฒนาสถานศึกษาส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม เกิดการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลง 3 ด้านคือ ด้านสถานศึกษา ด้านครูและบุคลากร และด้านผู้เรียน เชิงประจักษ์ดังนี้ ด้านสถานศึกษา ปีพ.ศ. 2565 โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมได้รับรางวัลขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียงดีเด่นระดับประเทศ ระดับดีเยี่ยมตามโครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน จากมูลนิธิครอบครัวพอเพียงร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ปีพ.ศ. 2566 โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงสาธารณสุข ปีพ.ศ. 2567 โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่ระดับจังหวัดและระดับกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัล OBEC Special ระดับ 1 ดาว ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ได้รับรางวัล OBEC Special ระดับ 2 ดาว ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากกลุ่มจังหวัด 15 กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่นประจำปี 2567 ประเภท สถานศึกษา มัธยมขนาดกลางระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่นประจำปี 2567 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม มีผลการประเมินปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีของสถานศึกษา ปีงบประมาณ 2567 ระดับดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ระดับประเมินผ่านดี ประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านครูและบุคลากร ครูและบุคลากรและละร้อย ได้รับการพัฒนาความสามารถและศักยภาพตนเองด้วยวิธีการและกระบวนการที่หลากหลาย ตามกระบวนการการจัดการเรียนรู้ Knowledge Management System ที่เป็นกระบวนการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้วย Smart Teacher มีผลงานและความสำเร็จในการพัฒนาครูบุคลากรเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น เช่น นายชัยยะนราสิทธาโชติผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับกระทรวงศึกษาธิการ นายธนพล ดอนชวนชม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่ระดับจังหวัด และระดับกระทรวงศึกษาธิการ นายธนพล ดอนชวนชม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมแห่งประเทศไทย นางเจียมจิตต้นหลวง ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครูในวันครูแห่งชาติประจำปี 2567 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ นายสัจกร กันปนก ครูชำนาญการได้รับรางวัลครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ประจำปี 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นางสุกัญญารุ่งเรือง ครูชำนาญการได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ด้านผู้เรียน โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วย Smart Student และผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะความรู้ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ผ่านกระบวนการบูรณาการความรู้ Knowledge Integration อย่างหลากหลาย มีผลงานและความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเชิงประจักษ์ 2 ด้านดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.6 จำแนกตามกลุ่มสาระ 8 กลุ่มสาระ เทียบระหว่างปี 2565 และ 2566 พบว่าผลสัมฤทธิ์ในการเรียนของผู้เรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ปีการศึกษา 2566 ค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียนมีค่าร้อยละ 73.51 เพิ่มขึ้นสูงกว่าปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 3.75 ผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนของนักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ปีการศึกษา 2566 ที่ได้ระดับดีขึ้นไป พบว่าผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนของนักเรียนโดยเฉลี่ยรวมของโรงเรียนมีค่าเท่ากับ 96.26 สูงกว่าปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 5.69 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ปีการศึกษา 2566 ระดับดีขึ้นไป พบว่าผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนเฉลี่ยรวมของโรงเรียนมีค่าร้อยละ 100 สูงกว่าปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 55.09 ส่งผลให้โรงเรียนสันปะยางวิทยาคมได้รับ เกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อแสดงว่าโรงเรียนสันปะยางวิทยาคมเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนวิชาภาษาไทย การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ 2. ด้านการพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ 100ของโรงเรียนสันปะยางวิทยาคม ได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างหลากหลาย ด้วยกระบวนการบูรณาการความรู้ Knowledge Integration เกิดทักษะแก่ผู้เรียน 3 ด้านได้แก่ ด้านทักษะความรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีผลงานและความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น เช่น นางสาวกิติยาพร ชัยลังกา และนางสาวพลอยไพลิน พายโยเน่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาเกาหลี ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ ณ จังหวัดน่าน นางสาววลิศรา ธนัญชัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุงประเภทหญิง ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับมัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2566 นายวันชัยพระบอ นายอัสดงจอมคีรี นายมีชัยแซ่เท่า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ ของใช้จากเศษวัสดุ ในท้องถิ่นระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับมัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2566 นางสาวที่คำพร ฉัตรเฉลิม นางสาวหยกอิสรกิจ และนางสาวกิติยาภา สุพงศรีกุลได้รับรางวัลเหรียญทองและรางวัล ชนะเลิศ ด้านประสิทธิภาพการแข่งขันออกแบบและสร้างสะพานจำลองครั้งที่ 5 โครงการจัดกิจกรรมและนิทรรศการด้านวิชาการในโอกาสสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2567 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษาโรงเรียนสัมปยางวิทยาคม ตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษา SPK Model ที่ได้พัฒนาขึ้น ส่งผลให้สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการที่ดี สถานศึกษามีรูปแบบเพื่อการพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลต่อสถานศึกษาครูและผู้เรียนได้เป็นที่ประจักษ์กับผมนายธนพลดอนชม ขอให้คำมั่นสัญญาต่อคณะกรรมการทุกท่าน จะมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาระบบสถานศึกษา พัฒนาครูบุคลากร พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพยิ่งๆขึ้นไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ